สวัสดีครับ
หิววะเสีย หิววะหิววะ
มื้อนี้ก็บ่าวกาฬสินธุ์ก็มาไอ้
ฮะ มิดที่นี่ มิดที่ดี มันก็ที่แล้วอ่ะ นี่เจ้าของตอกอ่ะเจ้าของตอกมาแล้วน่ะ
นะ
ของตอกอ่ะ
อ๋อ
มาไอ้ดักบ่วง แล้วก็
อ๋อสวัสดีครับ
หาหนูครับมาหาหนู นี่ก็
โอ้คือได้ยินข่าวมาไกลเลย
บรรยากาศ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ
เออ ผมมาเสียวต่อเกมอยู่
ทีมงาน
เกมไหนบ่
ได้ครับได้
ทีมงานหาหนู
เออ
ไปพร้อมกันเลย
เออ จะเอาไปเดี๋ยวไปนำ
เอา
ประมาณนี้แหละ
ตัวนี้ของ สิงคอ
ก็
ฮะ
กำลัง ชุมนุมกันอยู่ครับ
ไอ้พัดเปีย
ย่างหนู ดังไฟย่างหนู ม่อนใหม่แล้วบ่ <laughs> ไฟแห้งเถอะ
เจี๊ยบผู้บนมาเบิง
เอ้ยใหม่ละมั้งนี่ มาครับย่างหนูทำกันนะครับกินย่างหนูกันครับผม
เปียกไอ้
บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับทุ่งนา
ชื่อติ๊กต็อกมันว่าตั้งชื่อว่าบักเปียกนะติ๊กต็อกนะ
ทุ่งไร่ทุ่งนา พูนสุดลูกหูลูกตาเลย พูดนะ ไฟบ้านเขาเยาอยู่ไกลๆพูดนะ นี่ก็น้าแดงครับ
ผมแต่ว่าผมผมมาจากตรงนี้แห้ง
ครับทีมงาน
แห้งหลังเรื่อง
พูดนายหอยสิงพูดนะ
สองพัน พัน
เบิ่งเบิ่งนายหอยสิงครับพูดนะ
ผม
นายหอยสิงมื้อนี้นายหอยสิงก็มาครับ เดี๋ยวลองไลฟ์สด YouTube ดู
เออ
เดี๋ยวจะกี้เตอร์จะว่ามึง
ผู้ใดเข้ามาก็ฝาก
ไว้มาตัดตัดต้นต้นไผ่ผมว่ะ
สวัสดีเด้อครับผม
เดี๋ยวคนเอารถมาเกตเด้
โอ้
คนเอารถมาเกตออก
หมายผม
ขาเอ้ยขาแก่ขั้นนู่มีต่อแก่ขั้น
อืม มี ที่เด้ ดอกแก้ขันก็ต้องมี
ของเรานี่นะ
ของมันต้องมี
แก่ขั้นของผู้ใดของผู้ใด
พันโผ
ขั้นโอ ใครเข้ามาก็รับชมก็ฝากสวัสดีครับ
หน่อยนี่มากกว่าบอกว่ามันอยู่หนาวัด
มื้อนี้ก็ นี่แหละบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับผมพูดนะ
หน่อยมันอยู่หนาหนาวัด
ของไฟ
เรื่องนี้
มื้อนี้ก็นอนนี่แหละครับ
ครับตามเขียว
นอนนี่ ของยี่สิบสี่องครักษ์ เกือบนครนายก
อะไรครับตัวนี้
เท่าไหร่
ทีมงานกำลังสิออกไปตันตอกครับ
ของจานหน่อยจะพันแปด
บอกหลายเดี๋ยวมันน้ำคนมาก บอกหลายต้องเพิ่มพักแกตัวไหนไม่เพิ่ม
ผมซื้อไอ้นะผมซื้อได้แปดร้อยด้วยนะ
ฮะ
ผมซื้อได้แปดร้อยด้วยนะ
ตัวไหน
ตัวที่นายคิดใส่สมมุติเนี่ยตัวตัวท็อปอะตัวท็อปของนายคิดอะ
อ๋อ อ๋อ
ที่ที่เราได้หลายๆอะนั่นแหละ ให้น้าน้อยแล้วซื้อให้อะ มันเป็นตอกรุ่นแรก
อ๋อ
ตอกรุ่นแรกต่างกับติวไม่แต่งอะ
อืมอืม
ก็โอเคอยู่ แต่ผมสั่นบ่เป็น
โอ้เห็ดก็เห็ดใส่ข้อมือนะก็เฉพาะเลยเลย
เดี๋ยวมื้อนี้ก็ย่างหนูครับเนี่ยหนูผลงานมื้อนี้
มันตอนนี้
หนูทองขาว เพิ่ง หลังจากได้ใส่บ่วงแล้วครับ
เดี๋ยวตอนตอนแรกเนี่ยเปลี่ยนเลย
จักหน่อยเดี๋ยวสิออกไปยาม
มันให้มันตับ
ตอนแรก
เนี่ยมันให้มันตับ
ตอนนี้ก็เวลาจักทุ่มจักยามแล้วนี่ เวลาจักทุ่มจักยามแล้วเนาะ
แจงเอาเนื้อแจงคอตะปายกับพ่อแล้ว
สองทุ่ม สองทุ่มครึ่งบ่
จะไม่หนูหรอก
หนูนี่มีอยู่แล้วล่ะ
โอ้ยมันมัน ว่าจะมันมีหนูมันเขารถนะป้าเนี่ย
ก็มาฟังเสียง จิ้งหรีดร้องเด้อครับเขียดร้องแหน่จิ้งหรีดร้องแหน่
ผมสั่งเราเราไปเลย
นะ
บรรยากาศบ้านนอกเราเนาะ คนพาเข้าไหมนายฮ้อยสิงห์ครับ
คนปิดรับแล้ว ต้องไปสร้างเดี๋ยวพฤษภาบัดนี้
โอ้ตั้งแต่ ที่ปีที่แล้ว คิดว่าเอาดอกเขานะ
อืม
ก็
นายฮ้อยสิงห์
ผมคิดไม่ต้องเอาบัดนี้
อะไรกินเขาดอก
ไม่ได้กินดอกบัดนี้
ตั้งแต่มันเปิดรับใหม่ๆก็หาบานเดียว
นี่ก็มาเอาบรรยากาศครับมาพักผ่อน
เออ
ตั้งวันที่เก่า
เอ่อ ผู้ใดอยาก
ก็ได้
คือว่าหยุดเสาร์อาทิตย์หลังจากเฮ็ดงานซีเรียสกับงานก็ พากันมาพักผ่อน นอนทุ่งเอาบรรยากาศบ้านนอกเราล่ะครับ ใช้ชีวิตในเมืองมันก็
มาแล้ว
มีแหน่แหละ
ทีนี้ถอนเนี่ย
อา
อัน ถอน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 
เฮ้ยบ่บ่บ่ครับบ่
ฮะ
อืม
ยิงบ่ถือ
โอ้ อย่าไปซีเรียสมัน
มาแล้วบอก
มามาหอดเด้
นี่ถือว่าถือเคยมันจะไป
มาหอดไหม
อืม
ซีเรียส
บ่ผมยิงบ่ยิงผมสิเมื่อบ่ได้บ่แม่นดอกผมเฮ็ดงานได้มื้ออื่น
อ๋อมื้ออื่นเฮ็ดงาน เป็นโอบ่ครับ
บ่ผมหยุดมื้อนี้ครับ
อืม
แต่ว่าเขาสวยอยู่เขาสาย
อ๋อนี่แหละชีวิตคนทำงานครับมา
ผมมีได้ไหนพูด
ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกรุง
เจ้าเอาตอกมาอยู่บ่ ว่าสิเข้มเรา
เอามาเอาไปไปได้เรียบร้อยแล้ว
บ่
เราจัดไปใช้รถแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ โอ้ผมก็ลืมเลย
เออพอกันนี้ครับ
เออ
เออผมจะกันมวนกัน
แต่ว่าต้นนั้นน่ะต้น
ผมเอามา
ต้นนั้นน่ะเขาดีดีนะหนูเนี่ยแต่ว่ามันหักแบบนี้ ดอกมันหัก
เจ้า
หักหลายปีเลย
เอาเดี๋ยวมา
มาแห้ง
นี่ครับผลงาน
ปากแห้งแห้งเลยปากแข็ง
<laughs> บางเว้นนี่
ได้ยักตัวมั้ง
ตัวเดียวครับ
อ๋อ
หนูมันออกเช้าหรือมันออก
ดังมันนี่ ก็ดังบ่ได้
งานผมอยู่บ้านคอยได้
อาทิตย์ว่าหั้นออกแต่วันแต่อาทิตย์นี้มันจั่งใดวะ
บ่ได้ยินบ่ แต่เขาบ่ได้ยิน
ผมยังงงเลย
เออย่างเขาก็เงี้ยย่างมมีหู
เอาต้นอะไรอันใดเนี่ยย่างบ่
ย่างน้าเจี๊ยบน้าเจี๊ยบย่าง
ย่างมันมมีหู
ครับย่างหนูดังไฟ
มันเอาไปกลับมาบอกว่า
แม่เพิ่นว่าเอาไปมา
ค้างคืนครับนอนคืนพู้นน่ะ
มอไซค์ขึ้นไปดามาเพิ่นว่า
เอาอั่น ฟืนมาไว้
มันแห้ง
เผาไอ้ดังเบิดคืนล่ะครับ บรรยากาศ อากาศหนาวหนาวมานั่งผิงไฟนำกันเด้อครับผม
เจี๊ยบไปถอนแล้วบ่
นี่ดิ
มันไปพูดเดียวมาเบียร์หลายกับของ
ทีมงานมาอีกแล้วครับ ทีมงานมาแล้ว
เออเปิดรถกันน่ะ
ผิดคาดน้าแดง ผิดคาด
ตั้งแต่ยังว่าพี่ผ่าน
อาทิตย์ที่แล้วป๊าด ผมไป รอบแรกอะเกือบยี่สิบตัวอะ หนู
รอบแรก
ครับ รอบแรกเลย
อ๋อ บ่แม่นหมดหรอบ่
บ่เบิดนะ
เอามา เอามาหลายหรอ
โอ้ ย
สวัสดีครับ
ห้อยมันกัดเอ้
สวัสดีพ่อยอดสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับเออน้าน้อยมาแล้ว
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงขึ้นมา
ทีมงาน
โอ้ยรอ
ขาวจนว่า
อืม
รอ
มอไซค์เด้ขนาดมอไซค์นี่
รอผู้จัดการเราตัวพาลูกไปสอบอยู่
อืม
ถึงของมาไป
เด้อ้อมหนูก่อนเนี่ย
เกียร์ไป ไปเลยป่ะ
เดี๋ยวจะ ก็แห้งเลยคน
คือคือสีฟ้าว
คนคนมันเงียนคนมันเงียนเนาะ
เดี๋ยวจักหน่อยจักหน่อยก็สิอ้อมหนูแล้วครับ ได้หนูมาเนี่ยแล้ว ทีมงานก็ได้มาอีก สามสี่ตัวบ่ได้อ้อมนี่แหละครับอ้อมกินแลง
อ๋อน้องผู้ใดเลยน้องผู้เดียว
อ้อมกินแลงก่อน ไอ้
ว่าสิว่าลงคนรู้
เออเหนื่อยจังเฮ็ด
โอ้
ไล่ไล่สดไล่สด YouTube อยู่
การหน่อยก็ว่าอยากกินขวดหนู
YouTube YouTuber
โอ้อยากกินแหละ
ครับผมสวัสดีครับโอ้สสเบอร์ใด
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ย
เนาะนี่ เบอร์ใดเบอร์ใด
ใส่ไอ้
มีแต่ มีแต่เกียร์เตอร์แต่ว่า
อายาไปดิครับ
สวัสดีครับ
ใส่ไรสด
มีแต่เกียร์เตอร์แต่ว่า
ฮะ
อ๋อ
ของเลย
เอาลูกพี่ไปใส่ปะ
สด
ยางคันทั้งผุนตัว
พูนบ่ทันมาอยู่
ยางคันตอกไปทั้งผุนละ
สิบ่มัน
ไม่ว่างเลย
สิบ่มันก็หมู่อยู่บ่มื้อนี้
ต้นเขาไม้วง
ฮะ
ต้นเขาไม้วงวะ
แต่น้องเอารถลงสิล่ะ
เอาลงเชื่อ
ลืม
เราผมพูดได้ละไฟอย่าง
เอ้าแอร์ครับ
อืม
เอาก่อนครับเดี๋ยวผมพักผ่อนก่อน
น่ะขวัญ
หือ เอ้า
ผมพักผ่อนจะบาก่อนเดี๋ยว
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
โอ้ยได้ลิ้นแล้วเนาะ
ของกัน
ได้ยินได้บ่
บ่เป็นหยังนะ
เขาว่าจังได เขาว่าปลดล็อกรถด้วยนะเขาว่า
เอาไปลงกันลงกัน
เอาลงมาได้ยังไงกันน่ะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวขอ
ครับ
เคลียร์ พื้นที่กับไอ้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวขึ้นไล่ไหมครับผม <laughs> ตอนนี้ กำลังจัดระเบียบ ห่าลางคนก็ไป กำลังมาครับห่าลางคนก็กำลังมา เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวอ้อมหนูเดี๋ยวสิ ไลฟ์สดอ้อมหนูให้เบิ่งครับ ผม สำหรับ ไลฟ์นี้ก็ขอหยุดไปก่อน เพียงแค่นี้เด้อครับผม